สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมวุฒิเพชรยนต์ก็มีรถมาให้ลูกค้าได้รับชมอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ต้องบอกก่อนว่าเพิ่งจะหลุดจองนะครับ เพราะว่าเนื่องจากลูกค้านะครับจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับ ติดในเรื่องเกี่ยวกับตัวเครดิตนั่นเองนะครับ ก็เลยหลุดจองไปนะครับ ก็ถือว่า ผมก็ค่อนข้างน่าเสียดายนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเพื่อนๆ ที่หารถอัลติสโฉมนี้อยู่ไว้ใช้นะที่ต้องบอกเลยว่าผ่อนแบบราคาเบาๆนะอันเนี้ยคันนี้คุณผู้ชมมันผ่อนเพียงแค่เดือนละ 6,700 บาทเท่านั้นสำหรับดอกเบี้ยพิเศษนะก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างเบามากๆนะครับเดี๋ยววันนี้จัดโปรลดราคาจากหน้าป้ายไปเลยแล้วกันนะถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ใครหาอัลติสไว้ใช้สักคันนะครับเดี๋ยวลดราคาให้เลยนะเดี๋ยวดูป้ายราคากันก่อนนะครับคันนี้จริงๆบริษัทเสนอขายอยู่ที่ 419,000 นะเห็นพร้อมๆกันนะตอนนี้นะครับ นี่นะ 419,000 เดี๋ยววันนี้ผมเอาไปราคาพิเศษนะครับ 399,000 ผ่อนเริ่มต้น 6,700 บาทพอเลยนะใครสนใจติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ ไม่ต้องห่วงนะออกได้ทุกอาชีพนะครับออกได้ทุก เรียกว่าอะไรอ่ะทุกอาชีพเลยนะครับไม่ต้องห่วงทักมาสอบถามปรึกษากันก่อนได้เลยกับผมวุฒิเพชรยนต์นะเบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือเนี่ยเบอร์นี้ติดต่อหาผมโดยตรงไม่ผ่านแอดมินไม่ผ่านส่วนกลางนะครับขายตามราคาที่ผมจัดให้ทุกอย่างเป๊ะนะครับถ้ากลัวว่าจะเจอส่วนกลางขายแพงกว่านี้ไม่ต้องห่วงนะติดต่อหาผมโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือนั่นเองนะเดี๋ยวขออนุญาตวางป้ายก่อนนะเดี๋ยวมารีวิวดูรถดูรายละเอียดตัวรถกันนะครับว่าสวยไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกัน คันนี้คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวไล่ดูตั้งแต่โครงสร้างด้านหน้ากันก่อนเลย นะครับ อ่ะมาเดี๋ยวมาไล่ดูกันคุณผู้ชมครับตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับไฟหน้าเนี่ยคือเดิมใสกริบแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะครับลูกค้าเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมละนะหรือว่าผมเนี่ยไม่ต้องไปเก็บงานนะไปขัดไฟไปเปลี่ยนไฟไม่ต้องเลยเพราะว่าคันนี้มาสภาพค่อนข้างดีมากๆนะครับดูง่ายๆฮะตัวโครเมียมเนี่ยเงากริบแบบนี้เลย นะถือว่าได้ไปเนี่ยไม่มีผิดหวังนะทะเบียนสวยด้วยใครถูกใจเลข7จัดไปนะครับ7กไก่ฮอนฮู7270นะครับรถสภาพดีนะครับเดี๋ยวคันนี้ต้องมีเก็บงานตรงไหนเพิ่มเติมเดี๋ยวผมบอกในคลิปให้นะดูกันก่อนอย่าเพิ่งกดออกไปไหนนะโครงสร้างนะครับน็อตเนิร์ดนะครับก็ดูกันไป นะด้านโครงด้านข้างซ้ายขวานะน็อตแก้มโครงแก้มข้างเบ้าหัวโช้คสปอตเม็ดอาร์คนะครับปั๊ม 3R 3L นะต้องอยู่ครบนะอันนี้คือจะเป็นรถ segment เดิมๆนะครับรอยยางนะครับฝากระโปรงอันนี้มีอยู่ถือว่าเดิมนะครับน็อตคานหน้าไม่ถอดไม่ไขนะเดิมๆฮะ นอกในซ้ายขวาปั๊ม 3R อยู่ครบนะเห็นไหม นะครับปั๊ม ABS สวยงามนะครับน้ำมันเครื่องนะเดี๋ยวอันนี้ผมต้องเปลี่ยนให้นะรู้สึกว่าเริ่มดำแล้วเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เลยนะครับไม่ต้องห่วงนะซื้อกับทางเรานะครับแบตเตอรี่เดี๋ยวจัดการให้อีกไม่ต้องห่วง นะน้ำมันเครื่องแบตเตอรี่ตรงนี้เดี๋ยวผมดูแลให้นะครับดูกันต่อด้านข้างตัวรถครับ วันนี้เปิดให้ดูทุกมุมไปเลยนะเผื่อใครแบบช่วงนี้นะลูกค้าผมเนี่ยต่างจังหวัดเยอะมากเลยถึง 80% นะที่ขึ้นมาซื้อรถที่กรุงเทพแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจองออนไลน์มาฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวหลังๆเนี่ยจะเริ่มทำคลิปแบบว่าถอดให้ดูทุกสิ่งทุกอย่างแบบนี้เลยจะได้สบายใจจะได้เห็นกันตั้งแต่ในคลิปเลยว่าเฮ้ยรถมันสวยจริงรถมันไม่มีโดนนะครับประวัติดีแน่นอนนะครับลูกค้าเนี่ยจะได้สบายใจนะสามารถจองแล้วก็จัดไฟแนนซ์ที่อยู่ต่างจังหวัดได้เลยเดี๋ยวผมส่งไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นถึงหน้าบ้านท่านให้นะเผื่อบางคนไม่สะดวกมาดูคลิปนี้เพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับในส่วนของตัวล้อแม็กครับนี่เลยแม็กเดิมอัลติสตรงรุ่นนะครับจะเป็นแม็กสีเทาแล้วก็ปัดกึ่งหน้าเงาแบบนี้อันนี้คือสเปคเดิมโรงงานเป็นแม็กขนาด5รูร้อยนะคุณผู้ชมส่วนยางเนี่ยใส่มาเนี่ยคันนี้เป็น Bridgestone สเปค205/55 ขอบ 16 ยางจะเป็นยางสัปดาห์ปีที่22นะนี่ผมซูมไม่เห็นนะสัปดาห์ที่35ยางปี22นะครับตรงนี้ แบบนี้เลยนะครับและได้ในส่วนของตัวดิสเบรกทั้ง4ล้อคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผ้าเบรกผมดูแลเปลี่ยนให้ใหม่นะกันนะทั้ง4ทั้งคันเลยนะเดี๋ยวจัดการให้ไม่ต้องห่วงนะซื้อไปใช้ไม่ต้องซื้อไปซ่อมนะคอนเซปต์ผมนะครับส่วนภายในนะสวยงามเป็นสีดำตัดกับสีเบจแบบนี้นะภายในรถเนี่ยจะดูค่อนข้างสว่างนิดนึงนะก็ถือว่าดีใครที่ชอบนะรถแบบว่านั่งสบาย feel นุ่มๆนวลๆนะครับเป็นภายในแบบเป็นรถเก๋งภายในขนาดกลางที่ค่อนข้างกว้างแล้วรถเนี่ยมันไม่เตี้ยนะในกลุ่มคู่แข่งเขาเนี่ยจะเป็นพวกตระกูลซีวิกถูกไหมนะถ้าซีวิกเนี่ยถ้าผู้ใหญ่มานั่งเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยรถมันเตี้ยนานเบาะนั่งแล้วรู้สึกว่ามันต่ำกับพื้นนะเผื่อบางคนที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยเขาไม่ชอบถ้าชอบแนวผู้ใหญ่เนี่ยอัลติสเนี่ยตอบโจทย์ขับดีนั่งสบายอะไหล่ทนถูกนะใช้งานยาวๆนะครับอันนี้รับประกันเลย confirm นะยอดขายอัลติสเดือนหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า 70-80 คันนะที่บริษัทเพชรยนต์นะเป็นรถที่ขายดีและยังนิยมกันอยู่นะณปัจจุบันนะครับยังไม่ตกเทรนตกรุ่นนะครับผม ต่อมาแผ่นเพจเดิมแท้นะครับอ่ะดูเม็ดอาร์คด้านหลังกันต่อนะครับ ไล่กันเลยนะทุกอย่างเดิมๆนะครับรอยคีบ robot เดิมโรงงาน นี่นะด้านในฮะลักษณะแบบนี้ เป๊ะ นะครับแผงประตูเดิมๆนะครับไม่มีช้ำเล็บน้องหมาน้องแมวไม่มีใช้งานต่อยาวๆภายในครับลักษณะแบบนี้เลยเบาะหลังสภาพเนี้ยบ เห็นไหม นะครับอย่าเพิ่งตกใจนะทำไมถ่ายคลิปเฮ้ยน้องยางอะไรมันหลุดลุ่ยวะนี่ผมดึง ดึงให้เลยดึงให้ดูรอยตะเข็บว่ารถมันไม่มีการโดนชนด้านข้างโดนตีลังกาโดนอัดโดนอะไรมานะครับไม่มีอันนี้ให้เราดูผมเปิดให้ดูไปเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในคลิปมาดึงทีละอันอะไรแบบนี้นะดูทีเดียวจบ10นาทีรู้เรื่องทั้งคันประมาณนี้นะง่ายๆช่องผมดูเสร็จเข้าใจง่ายนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เข้าใจง่ายได้หมดน็อตเนิร์ดไม่ขันไม่ไขนะรอยเม็ดองเม็ดอาร์คด้านข้างเนี่ยเดิมๆหมดเลย นะครับสบายใจนะแบบนี้นะถ่ายให้เห็นชัดเจน ดูด้านหลังกันนิดนึงฮะ ซีลนะต่างๆดูฮะ แม่ลงแม่แรงผมมีให้ครบไม่ต้องห่วงนะครับทุกอย่างเดิมๆท้ายเดิมๆเอาไปใช้ นะครับผ่อนประมาณเนี่ยคำนวณแล้วคันนี้มันจะผ่อนประมาณ 6,700 นะใน rate ที่ฟรีดาวน์และใน rate ที่ดอกเบี้ยพิเศษนะแต่ถ้าใครนะไม่เข้าเงื่อนไขดอกเบี้ยพิเศษก็ไม่ต้องห่วงมันก็จะผ่อนเพิ่มมากขึ้นจากเดิมมานิดนึงนะครับหลักร้อยเท่านั้นแหละนะก็คำนวณกันเดี๋ยวมาติดต่อสอบถามกันแล้วเดี๋ยวผมคำนวณให้ไม่ต้องห่วงนะครับขออย่างเดียวนะติดขัดปัญหาตรงไหนเคยล่าช้าเคยอะไรบอกให้หมดนะอย่าปิดบังเพราะว่ามันไม่สามารถปิดบังกันได้ลูกค้าครับอย่างพี่เคยติดแบ็คลิสต์บูโรนะครับพี่บอกกับเซลล์ตามตรงเลยบอกกับผมตามตรงสมมติพี่โกหก นะโกหกไปก็เท่านั้นเราเสียบบัตรประชาชนเนี่ยข้อมูลเครดิตบูโรเนี่ยมันก็ขึ้นฟ้องอยู่เลขรหัสประจำตัว13หลักอยู่แล้ว นะโกหกไปก็เท่านั้นนะมันขึ้นฟ้องหมดฉะนั้นแล้วนะทางที่ดีที่สุดบอกกับพนักงานตามตรงบอกกับผมตามตรงได้เลยหรือลูกค้านะคะเคยติดแท็กซิ่งมาติดแท็กนะครับบอกมาเลยนะเดี๋ยวหาทางแก้ไขให้ไม่ต้องห่วงมันมีแบงค์ที่มันรองรับอยู่นะจะได้ส่งแบงค์ที่ถูกเพราะแบงค์น่ะสถาบันการเงินเนี่ยผมมีเป็น10กว่าแบงค์เลยนะแต่ละสถาบันเนี่ยเขาก็จะข้อเสนอไม่เหมือนกันนะครับฉะนั้นเนี่ยต้องมาพิจารณาเป็นเคส by เคสนะว่ากันไปอ่ะภายในกันต่อเบาะฝั่งคนขับสวยกริบครับ ไม่ต้องซ่อมไม่ต้องทำใช้กันเลยยาวๆนะครับ นะถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับรอยเม็ดอาร์คด้านหน้าสวยงามสมบูรณ์เช่นเดิมนะครับแบบนี้ ครบๆนะครับแผงประตูก็เดิมๆสวยๆ นี่เลยนะครับมีในส่วนของตัวนี่ฮะ ลำโพงนะครับ tweeter นะครับก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้ นะครับส่วนตรงนี้ด้านข้างนะครับกระจกข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าได้ปกตินะครับมีตัว push start แล้วเรียบร้อยนะไม่ต้องเป็นใช้แบบกุญแจรีโมทแล้วนะเป็น push start แล้วเรียบร้อยนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะเดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวกุญแจก่อน นี่นะกุญแจแบบนี้ละกุญแจเป็น keyless แล้วนะครับก็ถือว่าดีคุ้ม นะครับตัว G นี่ฮะเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 110,000 กิโล นะครับ 110,000 กิโลนะครับก็ใช้งานปกติแน่นอนนะมีการตรวจสอบตรวจเช็คให้หมดนะครับไม่ต้องห่วง นี่นะจอกลางนะครับวิทยุบลูทูธครบถ้วนนะครับแอร์อนาล็อกปรับมือใช้งานง่ายไม่มีช้ำภายในสวยกริบเกียร์ออโต้ CVT Airbag 7 ใบนะครับภายในก็สวยๆใสๆแบบนี้เลย นะครับ กระจกมีมาให้ครบพร้อม แบบนี้ นะครับประมาณนี้เลย นะเดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างฮะ ว่าสตาร์ทเสร็จแล้วเนี่ยมันสั่นสะดุดสวิงหรือว่ามีอาการผิดปกติใดๆหรือไม่นะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็น4สูบ Dual VVTi นะครับ125แรงม้านะขณะที่เครื่องยนต์นะ 1.6 ลิตรก็ถือว่าแรงม้าให้มาเนี่ยพอดีพอสมควรนะครับทั้งเนื้อทั้งตัวผมมีตังค์อยู่10 บาทอ่ะผมวางให้ดูฮะ ความนิ่งของเครื่องยนต์ดูฮะ ประมาณนี้ นะก็จะให้เห็นชัดเจนนะเพราะอยากจะสื่อออกไปในวิดีโอนะให้มันได้สมบูรณ์ที่สุดนะดูห้องเครื่องฮะไม่มีควันไม่มีไอแน่นอนนะครับ ประมาณนี้ ถือว่ากำลังดี นะยางแท่นเครื่องก็กำลังดีไม่สั่นไม่อะไรเกินไป สมบูรณ์นะครับน่าใช้คันนี้ นะอ่ะเอาง่ายๆถ้าสนใจติดต่อมานะครับเบอร์โทรช่องทางด้านล่างซ้ายมือเนี่ยโทรกันเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับเวลานี้ขณะนี้ 399,000 ลดให้เลยจากป้ายนะเชือดกันเลยสนใจรีบทักรีบโทรมานะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ